ดังนั้นการขอของพระเยซูเพื่อพวกสาวก คือขอให้ ขอพระบิดาปกป้องเขา และขอให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกัน ในบรรดาสาวก ทำไมพระเยซูต้องขอให้พระเจ้าปกป้องเขาด้วย เพราะอะไรรู้ไหม พี่น้องรู้ไหมว่า พระเยซู กำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุด ช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดที่ผมบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่อันตรายและเสี่ยงมากที่สุด เราเรียกว่าช่วงจุดบอด ช่วงสูญญากาศ ฟังดีนะครับ พระเยซู อยู่กับสาวกที่พระองค์ทรงเรียกเขาให้เดินติดตามพระองค์ ตลอดเวลาพระเยซูปกป้องพวกเขา พิทักษ์รักษาพวกเขาเมื่อพระเยซูยังมีชีวิตอยู่พระองค์รักเขามาก ห่วงใยเขามากทั้งเตือนทั้งสอนทั้งเมตตาคือผูกพันกับสาวกมาก นี่คือความรักของพระเยซูที่เมื่อเขาพระองค์ใช้ชีวิตอยู่กับสาวก ทุกๆคนน่ะพระองค์ผูกพันและหวงแหนและห่วงใยเขามาก รักมาก แต่พระองค์รู้ว่าจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นช่วงสูญญากาศ เพราะช่วงนี้พระวิญญาณยังไม่เสด็จมาอยู่ใน พวกเขา และในขณะเดียวกันพระองค์จะต้องตายอ่ะ พระองค์จะต้องตาย และเมื่อพระองค์ตายใครจะปกป้องเขาล่ะพระวิญญาณก็ยังไม่เสด็จมา แม้พระองค์ฟื้นก็จริงพระองค์ก็อยู่สี่สิบวันแล้วพระองค์ต้องเสด็จขึ้นสวรรค์ แต่ช่วงช่วงเวลาที่ที่เป็นสูญญากาศช่วงเวลาที่เป็นช่วงที่ อันตรายที่สุดสำหรับสาวกคือช่วงที่ สาวกไม่ได้อยู่กับพระเยซู เพราะพระเยซูจะต้องตาย และณตอนนั้นพระวิญญาณยังไม่เสด็จลงมาอยู่ในพวกเขาเขายังไม่ได้รับการปกป้องการนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่คือความห่วงใยเหมือนพ่อที่ พ่อไปกับลูกแล้วแล้วลูกหลงทางเนี่ย แล้วเฮ้ยห่วงมากเลยเขาจะ ตายไหมเขาจะเจออันตรายไหมมันเป็นความห่วงอ่ะพี่น้องพี่น้องมีลูกอ่ะ พี่น้องเวลาลูกหายออกจากบ้านไปท่านหัวใจอยู่ตรงไหน หัวใจอยู่ตรงไหนอ่ะ ท่านกลัวไหมท่านรู้สึกกังวลท่านเป็นห่วงไหมเป็นห่วงครับ เพราะลูกยังเป็นเด็ก ปกป้องตัวเองไม่ได้ แต่ตัวเราอ่ะ จะต้องห่างจากเขาอ่ะ และใครจะปกป้องเขาอ่ะ ใครจะดูแลเขาใครจะออกรับหน้าแทนใครจะป้องกันเขาจากอันตรายจากมารซาตานจากวิญญาณชั่วใครจะพิทักษ์รักษาและปกป้องเขาอ่ะ ถ้าพระองค์ตายไปอ่ะ แล้วพระวิญญาณก็ยังไม่เสด็จมาการเจิมยังไม่เสด็จมาเลย สาวกยังไม่สามารถได้ยินเสียงของพระเจ้าได้นะ สาวกยังไม่ถูกนำโดยพระวิญญาณนะ พี่น้องเข้าใจความรู้สึกของพระเยซูหรือยัง ถ้าลูกของท่านหายออกจากบ้าน ท่านจะรู้สึกไง ท่านก็ทำได้แค่ประกาศ ตามสื่อ ขอให้ใครเจอช่วยปกป้องเขาหน่อย หรือถ้าหยุดหลงทางในห้างก็ประชาสัมพันธ์บอก ใครเจอเด็กชายคนนี้เด็กหญิงคนนี้ขอช่วยนำมาส่งด้วยช่วยปกป้องเขาด้วย คือทำได้แค่นี้เหมือนกับพระเยซูตอนนี้ที่กำลังอธิษฐานกับต่อพระบิดาพระบิดาปกป้องพวกเขาด้วยเพราะผมกำลังจะตาย ผมกำลังจะไม่อยู่ผมไม่สามารถปกป้องเขาได้ในช่วงเวลาที่ผมตายไปพระองค์ปกป้องพวกเขาได้ไหม เพราะพระเยซูรักสาวกขนาดไหนพี่น้องคิดดูสิ พระเยซูห่วงใยท่านขนาดไหน ท่านเป็นคนที่พระเจ้าทรงเรียกใช่ไหม แต่วันนี้ ท่านยังดีกว่าสาวกในตอนนั้นคือวันนี้ท่านยังมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในหัวใจของท่านอยู่ในชีวิตของท่านพระองค์ปกป้องและนำทางท่านแต่วันนี้ตอนนี้ในพระวจนะพระเยซูห่วงสาวกมากถ้าพระองค์ตายไปเขาจะอยู่ยังไงพระวิญญาณยังไม่เสด็จลงมาอยู่ในเขาอะ พระเยซูจึงอธิษฐานต่อพระบิดาว่าขอพระองค์ทรงปกป้องพวกเขา นี่คือความหวงแหนของพระเยซูที่มีต่อสาวก จากความจริงเรื่องนี้พี่น้อง ฟังไว้เลยว่า คนที่พระเจ้าทรงเลือกและทรงเรียก พระเจ้ารักและหวงแหนท่านมากขนาดไหน พระองค์ทรงรักและหวงแหนท่าน ด้วยสุดพระทัยของพระองค์ สุดชีวิตของพระองค์ และผมจะบอกว่าพระองค์จะทำทุกอย่างเพื่อจะปกป้องและพิทักษ์รักษาท่าน แม้ว่าวันนี้ เราดีกว่าสาวกในตอนนั้นคือเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจความจริงเหล่านี้ เราจะไว้วางใจ ในกันและกัน พี่น้อง นี่คือความรักของพระเจ้าที่มีต่อสาวก ที่พระบิดาได้เรียกสาวกมาอยู่ให้พระเยซูเป็นผู้ดูแลพิทักษ์รักษาและปกป้องพระองค์ก็ทำอย่างเต็มกำลัง จนตัวของพระองค์ตาย วินาทีสุดท้าย ก่อนถูกจับอ่ะ พระองค์ทำดีที่สุดในฐานะผู้พิทักษ์รักษาดูแลฝูงแกะและสาวกของพระบิดา นี่คือสุดยอดของการเป็นผู้เลี้ยงครับ